ตอบเม้นนี้นะคะ สำหรับไผ่เนี่ยต้องบอกว่าทำประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยนะคะ แต่วันนี้หนิงจะพูดเฉพาะเรื่องของใบไผ่เพียงอย่างเดียวนะคะ ใบไผ่เนี่ยนอกจากทำชาแล้วยังทำประโยชน์อะไรได้อีกบ้างนะคะ ที่เรารู้ๆกันเลยนะคะ ก็คือการทำปุ๋ยนะคะ สามารถที่จะนำมาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอัดเม็ดพวกนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้กันนะคะ ก็คือสารสกัดจากใบไผ่นะคะ Bamboo Extract นะคะ จะใช้เป็นส่วนประกอบของเครื่องสำอาง พวกเซรั่ม ครีมบำรุงผิว แชมพู สบู่ พวกนี้ได้นะคะ มีนวัตกรรมที่คนไทยเนี่ยเขาจดสิทธิบัตรไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับ Bamboo Extract นะคะ เป็นเซรั่ม of Bamboo Extract for Sensitive Skin นะคะ อันนี้ไปหาดูข้อมูลได้เลยนะคะ ได้รับรางวัลมาแล้วนะคะ นอกจากเรื่องของเครื่องสำอางแล้วนะคะ ใบไผ่เนี่ยน้ำสกัดจากใบไผ่ก็มีแล้วนะคะ สามารถที่จะทำเป็นน้ำใบไผ่ได้นะคะ อันนี้แค่ใบไผ่อย่างเดียวนะคะ ยังไม่ได้รวมถึงประโยชน์อื่นๆของไผ่นะคะ